สวัสดีครับ ผมนายสิทธิศักดิ์สัจจวิโสครับ เจ้าของแบรนด์ J&O โกโก้เป็นผลิตภัณฑ์OTOP อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรครับ ความเป็นมาที่เลือกปลูกโกโก้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ตรงนี้เป็นที่ว่างที่มีการปลูกหญ้าเนเปียครับเพื่อเลี้ยงโค แต่หลังจากเลิกเลี้ยงโคนะครับพ่อก็หันมาปลูกโกโก้ เพราะเป็นพืชที่ให้ผลผลิตทั้งปี และไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีครับ หลังจากปลูกโกโก้ได้ 1 ปีนะครับ เราก็ได้มีการออกไปเรียนรู้จากหน่วยงานต่างๆ ถึงกระบวนการหมักและการแปรรูปโกโก้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อสวนโกโก้ของเราให้ผลผลิต เราได้มีการรับซื้อจากเกษตรกรในพื้นที่เพื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ครับผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ J&O โกโก้นะครับประกอบไปด้วยนะครับโกโก้นีฟนะครับโกโก้แมสนะครับ ชาเปลือกเมล็ดโกโก้ครับและเราได้นำโกโก้นิฟนะครับมาแปรรูปเป็นคอนเฟกคาราเมลน้ำผึ้งครับและมีผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนะครับซึ่งเป็นโกโก้และช็อกโกแลตพร้อมดื่มครับ หากท่านใดสนใจเข้ามาชมสวนนะครับหรือผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของเราสามารถทักเข้ามาที่เพจ J&O โกโก้หรือโทร 0935944519 ครับ แล้วพบกันนะครับ J&O โกโก้พร้อมให้บริการครับ